คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมที่หน้าเกมตลาดแม่น้ำไทยนะครับ เกมนี้ก็เล่นต่อจากเกม Cocktail Night นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่สามแล้วกันนะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน UE แปด นะครับ มา ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงครึ่งนะฮะท่านผู้ชม เย็นละหาอะไรกินหน่อยแล้วกัน ตั้งแต่เช้ายังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยนะครับ <laughs> พูดแล้วก็หิวนะ ได้กินปลาหมึกมาแต่ไกลเลยนะครับ ของโปรดด้วยนะฮะ มาดูว่าจะได้กินหรือเปล่านะพูดแล้วก็จัดเลยครับผม รอบนี้มีเข้ามาที่พันสองนะฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มเบ็ดไปตาละห้าสิบก่อนแล้วกันท่านผู้ชมน่าจะไม่เยอะไปนะครับ เดี๋ยวใส่ออโต้ด้วยดีกว่านะฮะ สักสิบหมุนนะ ก็สำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เกมนี้ตั้งใจว่าจะปั้นกำไรให้แตกสักหมื่นหนึ่งก็ยังดีนะท่านผู้ชมถ้าได้ก็จะพอนะครับ ถ้าไม่ได้ก็หาเกมอื่นเล่นต่อนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับผม ว่าจะไปต่อได้หรือเปล่านะ มามะม่วงแถวแรกเพื่อน อือหือโอเคสวยมาสิบเน้นๆครับท่านผู้ชมร้อยแปดสิบนะฮะ โอ้โห จะไหลต่อให้ก็ไม่ได้นะ อ่ะ ตอนนี้ออโต้หมดไปแล้วสิบรอบนะครับ ยังไม่มีของฟรีมาให้ลุ้นนะ มาไปต่อเลยครับผม ดูดิว่าทุนพันสองวันนี้จะไปสุดได้เท่าไหร่นะครับ จัดหน่อยเพื่อน มะนาวแถวสอง อือหือเกมนี้นี่ผมบอกได้เลยว่า ถ้ามันแตกก็แตกดีนะท่านผู้ชม ถ้ามันหน่วงก็หน่วงไปเลยนะครับ เป็นเกมที่เข้าฟรียากมากนะ มาตอนนี้ก็ขอปั้นหาทุนไปก่อนแล้วกันท่านผู้ชม ถ้ามีทุนหนักก็เดี๋ยวผมจะลองซื้อให้ดูแล้วกัน ถ้าฟรีมันเข้ายากจริงๆนะครับมาต่อเลยเพื่อน โป๊ะไป นั่นแหละเพื่อน สวย จังหวะนี้ ว้าจังได โอ้โห จัดไปครับท่านผู้ชม เข้าลายแม่งอย่างสวยนะครับ มาบอกเลยเมื่อกี้ถ้าเข้าเบ็ดแพงนะ บอกเลยว่าบันเทิงเลยนะครับ ลั่นเกือบเต็มจออ่ะ โอเคครับผมเนมาที่พันเก้านะครับ มา ตอนนี้เก็บกำไรไปก่อนแล้วกันท่านผู้ชม เจอแบบนี้ก็เพิ่มเบ็ดไปเลยครับผม เปลี่ยนเป็นเบ็ดหนึ่งร้อยนะฮะ ใส่ออโต้ไปแล้วกันสักสิบหมุนนะ ในใจก็อยากจะใส่สักสามสิบหมุนนะท่านผู้ชม แต่ว่า <laughs> ทุนผมมีไม่พอนะครับ ไม่อยากจะห้าวนะฮะตอนนี้นะ ห้าวทีไรก็ไม่เคยจะรอดนะครับ มามะนาวเพื่อน อื้อหือ ช่วงนี้มะนาวแพงหรือเปล่าท่านผู้ชม ไม่ค่อยจะลงเลยนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้ก็น้ำมันแพงแน่นอนนะ <laughs> เป็นไปได้ก็ใช้น้ำเติมเอานะท่านผู้ชม โอ้โห เงียบกริบครับผม อุ๊ย โอ้โห จัดไปครับท่านผู้ชมแม่งมาว่า เอาดีของฟรีครับ อื้อหือ เข้าเบ็ดร้อยซะด้วยนะ <laughs> แม่หมุนฟรีสิบสองหมุนนะฮะ ดูดิว่าจะลั่นหรือเปล่า รอบนี้แตกหมื่นนี้ผมเพ่นเลยนะ ตอนนี้เตรียมตัวแล้วนะท่านผู้ชม เตรียมตัววิ่งนะครับ <laughs> โอเคเข้าลายมะนาวครับ จังหวะนี้วายโผล่แบบนี้จัดไปเพื่อนเอาดิโบ๊ะมาโบ๊ะมา มาได้กินแล้วครับท่านผู้ชมปลาหมึกนะครับของโปรดนะ <laughs> โอเคครับผมได้มาที่ หนึ่งพันแปดสิบห้า นะครับ ตอนนี้หมุนฟรีเหลือที่เจ็ดรอบนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยยังไงจังหวะนี้ โอ้โห เข้าลายชมพู่ครับ วายโผล่สามตัว หนึ่งสองสามจัดไปเพื่อน โอ้โห เอาดิท่านผู้ชม โบ๊ะไป อือหือ ดูดิ ดอกนี้แบบโคตรเสียดายอ่ะท่านผู้ชม โอเคครับผมได้มาที่ หมื่นหกพัน นะครับ มาไปต่อเลยครับผม ดอกเมื่อกี้ถ้าผักกาดมาแถวสามนะ บอกเลยว่าบันเทิงครับท่านผู้ชม เตรียมรับโชคก้อนใหญ่ก้อนโตนะฮะ มาตอนนี้เราก็ได้วินมาที่ สองหมื่น แล้วนะ เหลือที่สามรอบสุดท้ายนะครับ โอ้โห เย็นนี้ได้กินแกงผักกาดเรียบร้อยครับท่านผู้ชม <laughs> แม่คอมโบไหลดีมากนะฮะ ยอมรับเลยนะ โอเคครับผมได้มาที่ เก้าพันสองร้อยแปดสิบ นะฮะท่านผู้ชม ดูดีว่าจะแตก สามหมื่น หรือเปล่า รอบสุดท้าย เอาหน่อยเบื้อน จังไหน จังไหน โอ้โห โอเคครับ ท่านผู้ชมก็ได้มาที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ มา ไปต่อดีไหม โอ้โห ผมว่า พอเลยแล้วกันท่านผู้ชม ไม่อยากโลภมากนะครับ เดี๋ยวไปต่อเกมใหม่แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ก็ได้กำไรมาที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับ ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ